สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับหลังจากที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำของสหรัฐกล่าวถึงรัสเซียและสงครามว่าถ้าเราไม่ทำข้อตกลงกันเร็วๆนี้ตนก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากจะเก็บภาษีศุลกากรและเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรในระดับสูงกับสินค้าใดๆก็ตามที่รัสเซียขายให้กับสหรัฐและประเทศต่างๆที่เข้าร่วมตนไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายรัสเซียและมีความสัมพันธ์ที่ดีกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมาโดยตลอดตนจะทำคุณประโยชน์ครั้งใหญ่ให้กับรัสเซียด้วยการทำให้พวกเขายุติสงครามอันไร้สาระอันนี้เสียทีล่าสุดนั้นดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียก็ได้ออกมาแสดงความเห็นกับผู้สื่อข่าวในคำกล่าวนี้ของโดนัลด์ทรัมป์ว่าเราไม่เห็นมีอะไรใหม่เป็นพิเศษเกี่ยวกับสิ่งนี้ทรัมป์ชอบวิธีการเหล่านี้อย่างน้อยเขาก็ชอบใช้มันในช่วงที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีในครั้งแรกอย่างไรก็ดีรัสเซียนั้นกำลังติดตามถ้อยแถลงของโดนัลด์ทรัมป์อย่างใกล้ชิดเราบันทึกทุกรายละเอียดอย่างครบถ้วนรัสเซียยังคงพร้อมที่จะมีการเจรจาอย่างเท่าเทียมและมีความเคารพซึ่งกันและกันทั้งนี้ทัศนคติของโดนัลด์ทรัมป์ที่แสดงออกมาครั้งนี้ได้รับการวิจารณ์อย่างกว้างขวางว่าเป็นการทำให้ข้อตกลงสันติภาพมีแนวโน้มเกิดขึ้นน้อยลงเช่นเดียวกับทางด้านคอนสแตนตินโคซาซอฟรองประธานสภาสูงของรัสเซียแสดงความเห็นว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ได้มีการเรียกร้องใดๆต่อยูเครนเลยสิ่งนี้ยืนยันในระดับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับสาเหตุสถานะปัจจุบันและแนวโน้มในการแก้ไขวิกฤตยูเครนอยู่ในระดับเดียวกับความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับแนวทางและผลลัพธ์ของสงครามโลกครั้งที่2ที่โดนัลด์ทรัมป์ชื่นชมว่ารัสเซียช่วยให้สหรัฐชนะสงครามโลกครั้งที่2แต่รัสเซียสูญเสียผู้คนไป60 ล้านคนซึ่งรัสเซียแก้ว่าไม่ถูกต้องเพราะตัวเลขประมาณการอยู่ที่ 26.6 ล้านคนด้านอเล็กซานเดอร์คอสซึ่งคนนี้เป็นผู้สื่อข่าวสงครามก็แสดงความเห็นว่าการหยุดยิงในตะวันออกกลางทำให้โดนัลด์ทรัมป์รู้สึกว่าตนมีอำนาจเหนือทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งรัสเซียก็ไม่ใช่กาซาและการเริ่มเจรจาโดยใช้การยื่นคำขาดก็ไม่ใช่การเคลื่อนไหวที่มองการไกลของผู้นำที่อ้างตัวว่าเป็นผู้สร้างสันติภาพรัสเซียจะไม่มีวันตกลงตามข้อตกลงใดๆที่กำหนดขึ้นด้วยการแบล็กเมลและก็การข่มขู่อย่างเด็ดขาดนอกจากนี้ก็มีอับบาส กันยามอฟอดีตผู้เขียนคำปราศัยของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินซึ่งขณะนี้บอกว่ารัสเซียแต่งตั้งให้เป็นสายลับต่างชาติได้แสดงความเห็นเช่นกันว่าแนวทางของโดนัลด์ทรัมป์อาจทำให้เกิดผลเสียเพราะผู้นำรัสเซียนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบทำอะไรภายใต้แรงกดดันสาธารณะด้วยเกรงว่าอาจถูกตีความเข้าใจได้ว่าเป็นสัญญาณของความอ่อนแอดังนั้นจึงมีความเสี่ยงที่ปูตินจะเลือกโต้ตอบและเผชิญหน้าขณะเดียวกันนั้นสำนักข่าวบลูมเบิร์กได้รายงานนะครับว่าประธานาธิบดีวลาดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนดูเหมือนจะเปลี่ยนจุดยืนเกี่ยวกับประเด็นที่ตัวเองเคยลงนามเอาไว้เมื่อช่วงฤดูใบไม้ร่วงปี 2022 ว่าห้ามตัวเองทำการเจรจาใดๆกับปูตินซึ่งกฎหมายดังกล่าวยังคงมีผลบังคับใช้แต่กับการให้สัมภาษณ์กับบลูมเบิร์กล่าสุดนั้นเซเลนสกี้ได้กล่าวว่าตนต้องการคำมั่นสัญญาจากโดนัลด์ทรัมป์ที่จะสนับสนุนและรักษาความปลอดภัยให้กับยูเครนก่อนที่จะเจรจากับปูตินหากโดนัลด์ทรัมป์สามารถรับประกันความมั่นคงที่เข้มแข็งสำหรับยูเครนได้เราก็จะเดินหน้าตามแนวทางของการทูตเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ดีในส่วนของปูตินนั้นปีที่แล้วปูตินเคยบอกว่าตนจะเจรจากับเซเลนสกี้ได้ก็ต่อเมื่อเซเลนสกี้สามารถจัดการเลือกตั้งชนะการเลือกตั้งเพื่อฟื้นคืนความชอบธรรมให้กับตัวเองเนื่องจากเซเลนสกี้ได้หมดวาระผู้นำประเทศอย่างเป็นทางการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี 2567 แต่ได้อ้างกฎอัยการศึกเพราะความขัดแย้งกับรัสเซียจึงยังคงเป็นประธานาธิบดีจนถึงปัจจุบันนี้นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับที่น่าสนใจทีเดียวสำหรับความเคลื่อนไหวทั้งฝั่งของรัสเซียและก็ฝั่งของยูเครนรวมถึงความเคลื่อนไหวของโดนัลด์ทรัมป์ที่ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสถานการณ์ระหว่างรัสเซียกับยูเครนในเวลานี้นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจที่ช่องTHA Internews นั้นก็ติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่องTHA Internews ด้วยครับ